บรรยากาศคือดีแท้วะ จิบกันนะ โอ๊ย คือกินยากกินสาแท้ เออ ก็อย่าดอก กินบรรยากาศ นี่ บาดคอวะ ป๊าด ฮ้อนท้องฟ้าๆ ไผมาดังไฟใส่ท้องกูวะ ลำธารใหญ่ ส่ำสายใยแห่งความรักว่าซั่น สายห้วยรัก หลอมรวมใจเฮาทั้งสอง สายห้วยนี่ถึงสิน้อยส่ำตะคอง แต่เฮาสองสิครองฮักมักกันจนวันตาย มันก็จะปวดจังซี่วะ กูว่ามันคนโตนเฮือนเอาโลด เอาใหม่ เอาใหม่ คิดก่อนใหม่ กูก็ว่ากูแต่งมาดีอยู่นะ มันเป็นนำหยังวะ หัวกูบ่ไหลบ่ โอ๊ย กูคิดพ้อแล้ว มันเป็นนำอันนี้ มึงบ่เถิงแม่นบ่ ได้ เดี๋ยวสิจัดให้ ฮะ ฮะ คือเป็นจังซี่วะ เฮ้ย ได้แล้วบัดนี้เนี่ย มา เอาใหม่ก่อนนะบาดนี้ ลองหันมาทางนี้เบิ่งก่อนนะ เผื่อมันคล่องกว่าเก่า ถึงอ้ายนั้น มันหัวหยอง หน้าหมองมน เออ เข้าท่าแล้วบาดนี้ เอ้า ยับมาทางเก่าพี้ละ
โอ้ย เหี้ยนี่ กูว่ามึงไปแน่ มึงสิบ่แบกซ่อยกูแน่ กูก็หาซ่อยมึงละเด้ คือสิให้กูแบกซ่อยอีก มึงบ่แม่นบ่อยากมาเก็บเองหั่น เออ กูก็อยากมาเก็บเองหั่นแหละ ก็ซั่นถุงนี่กูขายผู้เดียว กูได้เงินกูเอาเด้ เอ้า บักอันนี้มันคือโพดแท้ กูก็ยังเก็บซ่อยมึงอยู่หั่น ย่างมันทางพอดี มึงสิเอาผู้เดียววะติ เออ แม่นแล้ว บ่ซ่อยกูเว้ย ถ้าซั่นกูกลับ เป็นผู้ใดหั่นตาล ห่วย จักแล้ว อาจจะแม่นผีบ้าตั๊ว นั่งหัวอยู่ผู้เดียว ผีบ้าหยังคือจะแต่งตัวงามเด้ เฮ้ย ไปทางเราเลย อย่าไปทางเรา มึงแยกออกดีๆ เด้อ ขวดพลาสติกกับขวดพลาสติกเด้อ ขวดนี่ อันนี้ขวดโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ใส่ขวดพลาสติก
กูมาหนหวยนำซุมหมู่นี้แท้วะ
เออ แล้วกูเอาเล่น
โอ้ย มันซ่างเถอะ เฮามาเว้ากลอนต่อเลย <laughs> ถึงอ้ายนั้นมันหัวหยอง หน้าหมองหม่น <laughs> ตาเหลือตน ผมก็บาง ย่างคอยดาว
มันยามไปหาเล่นหั่น แล่นเล่นอยู่อ้อมบ้านนึง
คนยังจ่อย ยามเฮ็ดเวียก
ตายเขา
สิตายเขา ซุมนี้แหม ซุมไปเก็บอยู่หม่องอื่นบ่เป็นติเหรอ หมดแล้วอารมณ์กู หมดแล้วฟีลลิ่งกูนี่
ข่อยบ่ได้กวนเจ้าด้วยล่ะ
ตาเหลือตน ผมก็บาง ย่างคอยดาว
โอ้ย มึงฟ้าวเฮ็ดไวๆ นี่นะ กลับค่ำเดี๋ยวแม่สิฮ้ายดอก
ถึงกูฮ้าย ฮ้ายก็ฮ้ายตัว โอ๊ย หาสวย กูสิตาย บ่สูไปเก็บของอื่นบ่เป็นติ
เจ้าคือฮ้ายคักแท้พ่อใหญ่
มึงกล้ามากวนอารมณ์เจ้าบทเจ้ากลอนกูได้จังใด
เจ้าว่าบางอย่างเจ้าเว้ากลอนเถอะเว้ย หัวมันโตนสักคือ ก่อนตายมันหยังบ่คล้องจองกันให้ แม่ใหญ่ คันสิเว้าเจ้าอยู่บ่เว้าซะ
มึงกล้าว่ากูแม่ใหญ่พุ้นนะ
เฒ่าปานนี้คือยังสิให้เอิ้นเอื้อยอยู่บ่แม่ใหญ่
เด็กน้อยซุมนี้ มึงคือเว้าโพดเว้าโพแท้ มึงสิเอาหยังกับกู มึงอยากได้หยังกูจะให้มึงหมดนั่นแหละ ว่าแต่มึงหนีออกจากหม่องนี้หั้นนะ
ขอ ได้เบิดอีหลีบ่
เออ ได้ ว่าแต่สูไป และกะเซาเอิ้นกูว่าแม่ใหญ่
ขอได้อีหลีบ่เอื้อย
มึงอยากได้หยังกูให้หมด
โอ้ เอาอีหยังวะติ โอ้ คึดออกแล้ว คึดออกแล้ว มานี่ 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 บ่ต้องสั่น บ่สั่น ถ้าสั่น ซุมข่อยตกลงเป็นเอกฉันท์แล้ว นั่นอยู่ข้างเจ้าหั่น
มึงอยากได้ขวดอันนี้บ่
เออ สิเอาไปขายนี่ ไป ไปเอา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มันหยังละเอื้อย
น้ำมันยังเต็มอยู่ สูจะเอาไปจังใด
เอ้า มันเต็มก็ฟ้าวกินให้มันเบิดตั๊ว เจ้าสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง แม่น ฟ้าวกินให้มันเบิด
เอ้า ซุมนี่ สูก็สิบังคับกูแท้
เอ้า เจ้าว่าอยากได้หยังก็เอาโลดนะ ซุมข้อยก็เอาขวดตั๊ว ซุมข้อยบ่ได้ขอหยังหลายเด้ล่ะ
ห่วย เอาจังซั่นติล่ะ
เออ เท่านั้นตั๊ว แล้วกูสิให้บ่นี่ เจ้ เอื้อย แม่ใหญ่
ว้าย สูก็เอิ้นกูหลายแนวแท้ จักเจ้ จักเอื้อย จักแม่ใหญ่ เอาจักอย่างบ่ได้บ่
จักอย่างก็เอาขวดนี่เด้
เอ้า กะซั่นกะถ้าแป๊บนึงเด้อ
นักเลงไม่พูดเยอะ ฟ้าวยก
มันเอาแท้ตัวนี้
ยก ยก ยก
ยก เอ้า สู้ตายวะ คืนคอ ว้าย โอ้ สู อย่าฟ้าวได้บ่
บ่ได้ ร้านขายของเก่ามันสิปิดก่อน ยก ยก ยก
เอ้า ตายเป็นตายวะ ไฟไหม้ท้อง กูว่าแม่นภูเขาไฟระเบิด บ่แม่นกินน้ำกระทะทองแดงก็ ตาย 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 ตาย
เป็นจังใด เป็นจังใด
มึงยังจะมาถามกูอีกว่า ฮะ กูใช้คนเดียวจะมาหมดนี่ มึงจะมาถามอีกบ่ ฮะ ฮะ มึงนั่งเป็นหมู่กูซื่อๆ บ่อยากนำกู
ยกจั่งใด ผู้ข่อยเด็กน้อยแหม
แม่นแท้ตั๊ว ว่าใด โอ้ ขอโทษ ขอโทษ เอ้า ขวดนั้นได้แล้ว ต่อไปนี่ เฮาสาบานเป็นพี่น้องกันนะ
พี่น้องว่าติ ใครสิเป็นพี่น้องกับผีบ้า ข้าสั่น ลูกข่อยไปเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าฟ้าวไป นั่งก่อนลูกหลานเพื่อนฝูง นั่งก่อน นั่งก่อน
เป็นหยังอีกแก
เอ้า ก่อนเฮาสิจากกันไป เคยเรียนอยู่บ่ เรียนนารีลูกเสือหั่น เคยเรียนบ่
เคยเรียนอยู่ เป็นหยังบัด
ยามเขาสิแยกจากกัน เขาเจ้าต้องร้องเพลงนี้ตั๊ว ที่เคยฟังบ่ จากวันนี้ยังมีเรา เราละนา
ลูกเสือกองไหนเนาะบัดนี้ ไปเถอะ จะไปซ่าเล่าตัว ไปลูกไปซ่าเล่าไป
ทางไม่มีไหวหวั่น